พูดไปพูดมาเนี่ย ผมว่าเราพูดถึง Spider-Man No Way Home กันมาเป็นปีแบบไม่มีหยุดแม้แต่เทปเดียวจริงๆนะครับ ตั้งแต่การมีข่าวลือว่าจะมี สาม คน มีการแก้ข่าวไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีข่าวว่าจะมี cast นั้น cast นี้ แล้วก็สลับไปสลับมาอันไหนจริงอันไหนเท็จอะไรก็ไม่รู้ มั่วซั่วไปหมดครับ และช่วงนี้ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาหลังจาก Spider-Man No Way Home เข้าฉายเกือบๆจะเดือนหนึ่งละ สิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดตลอดเวลาก็คือไม่ใช่เรื่องเบื้องหลังครับ แต่เป็นเรื่อง การให้สัมภาษณ์ของแอนดรูว์กาฟิลไม่รู้แกไปโอ้โหเก็บกดอยากจะให้สัมภาษณ์มาจากไหนนะครับ แกพูดถึงประเด็นต่างๆ มากมายเหลือเกินครับ แล้วไอเราจะมองข้ามมองผ่านเนี่ยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าหลายๆ ข้อมูลที่แกพูดมาเนี่ย มันก็ไป remind มันก็ไปทำให้เราหวนนึกถึงไอ้เรื่องราวที่เราเคยเล่าเอาไว้ในอดีตว่า อ๋อ เหตุการณ์ตอนนั้น อ๋อเขาเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ อ๋อ ภาพหลุดวันนั้นที่ยืนกันบน green screen แล้วก็มีกล้องถ่ายไปเนี่ยแอนดรูว์กาฟิลบอกว่าอันนั้น Photoshop เนี่ย อ๋อ อันนั้นจริง แล้ว Sony แทบจะแก้ตัวอะไรไม่ถูกเลย หรือกระทั่งตอนที่มีข่าวหลุดว่ามีไอ้ delivery guy นะครับ มีไรเดอร์ส่งอาหารไปส่งอาหารที่กอง Spider-Man No Way Home แล้วแอบเห็นแอนดรูว์กาฟิลแล้วมาปล่อยข่าวอะแอนดรูว์กาฟิลก็ออกมาบอกครับว่า จริงครับ <laughs> มีไรเดอร์ Grab มาส่งแล้วมันจริง ใช่จริง ๆ ด้วย ทุกอย่างจริง ทุกอย่าง confirm หมดครับ จนถึงวันนี้เนี่ยแอนดรูว์กาฟิลยังให้สัมภาษณ์ไม่หยุดเลยครับ เกี่ยวกับการกลับไปรับบทเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือว่าสไปเดอร์แมนใน Spider-Man No Way Home นะครับ หนังภาคที่ สาม ที่เกี่ยวกับ Spider-Man ของ Marvel Cinematic Universe ครับ โดยล่าสุดครับแอนดรูว์กาฟิลออกมาพูดถึงเรื่องที่ผมว่าหลายคนก็อยากรู้ครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการเอาตัวละครเอานักแสดงเก่ากลับมารับบทเดิมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่หลายคนจะรู้สึกว่า เออดีฉันกระโดดฮุบเลยดีกว่านะ หลายครั้งหลายทีเราก็เห็นได้ชัดเจนครับว่านักแสดงหลายคนก็ตัดสินใจไม่กลับมารับบทนั้น เราเห็นฮิวโก้วิฟวิงนะครับตัดสินใจไม่เอาละเรดสกัลใครจะเล่นก็เล่นไปเหอะผมไม่เล่นแล้วดีกว่า ตอนที่ Avengers Endgame ที่เขาไปที่วอลเมียกันแล้วต้องไปเจอ Red Skull นั่นก็ไม่ใช่ฮิวโก้วิฟวิงครับหรืออีกหลาย ๆ ตัวละครนะครับในหนังซูเปอร์ฮีโร่อีกหลาย ๆ เรื่องนะครับที่มีการอยากจะเอาตัวเก่ากลับมาเพื่อความคลาสสิก แต่ก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับ ซึ่งไม่ต่างกันกับ สอง คนที่มารับบทเป็นสไปเดอร์แมนในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นะครับแอนดรูว์กาฟิลกับโทบี้แม็กไกวร์เอง ไม่ได้ตอบตกลงตั้งแต่คำแรกครับเขาก็พิจารณาอยู่เหมือนกัน กลับมาแล้วจะดีไหม กลับมาแล้วจะเสียหายกับสิ่งเดิมที่เคยสร้างเอาไว้ไหม มีประโยชน์แค่ไหนที่จะกลับมา เขาคิดหลายเรื่องครับ แล้วตอนล่าสุดนี้แอนดรูว์กาฟิลก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับ เกี่ยวกับ เรื่องราวการกลับมารับบทสไปเดอร์แมนว่าภาพหลักๆที่ทางทีมงาน Marvel Studio เอามาให้กับแอนดรูว์กาฟิลดูเนี่ย ก็คือภาพตอนที่ สไปเดอร์แมนของแอนดรูว์กาฟิลกระโดดไปรับ เอ็ม เจ ที่แสดงโดยเซนดายาครับ นี่ช็อตนี้แอนดรูว์กาฟิลบอกว่านั่นเป็นภาพแรกที่ผมเห็นนะ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกทันทีเลยว่า เฮ้ย ฉันไม่เล่นหนังเรื่องนี้ไม่ได้ว่ะ ยังไงก็ต้องเล่น เพราะมันลึกซึ้งมาก ฉากไอการตกลงมาจากที่สูงของตัวละครเอกที่เป็นตัวละครหญิงเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่กินใจมากๆสำหรับตัวละครของแอนดรูว์กาฟิลแล้วมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเขาอยู่ตลอดเวลาครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยช่วงเวลาในการทำงาน Spider-Man เนี่ยแอนดรูว์กาฟิลบอกว่ามันมันเป็นช่วงเวลาการทำงานที่ประทับใจมากครับ มันเหมือนกับเราเป็นพี่ชายอ่ะ แล้วเราก็ได้ย้อนกลับไปช่วยเหลือน้องชายที่อยู่กับอีกจักรวาลหนึ่ง และเป็นน้องชายที่เขากำลังเผชิญชะตากรรมเดียวกันกับตัวเองเลยนะ ถ้าประตูมิติไม่ได้เปิดออกมาตอนนั้นปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นพอดี ผมคิดว่าพวกเขาคงมีชะตากรรมเดียวกัน ในตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับแรงดึงดูดของจักรวาลอันแสนมหัศจรรย์ครับ ที่ทำให้ตัวละครปีเตอร์ปาร์เกอร์ของแอนดรูว์กาฟิลด์มีโอกาสกลับไปรักษาแผลในใจที่เลวร้าย พร้อมๆกับช่วยเหลือน้องชายของเขา นั่นก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่แสดงโดยทอมฮอลแลนด์นะครับ ที่กำลังเจอประสบการณ์เดียวกัน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นแอนดรูว์กาฟิลด์บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่งดงามมากๆครับ ดังนั้นเรื่องราวที่งดงามนี้จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แอนดรูว์กาฟิลด์รู้สึกว่าไม่เล่นไม่ได้ ยังไงก็ต้องกลับมารับบทสไปเดอร์แมนอีกครั้งใน Spider-Man No Way Home คราวนี้ครับ อีกหนึ่งประเด็นนะครับก็คือประเด็นเรื่องของการหลอกรักหลอกๆอย่าบอกใคร หลอกกันไปหลอกกันมาเนี่ยน่าสนใจครับ เพราะว่าแอนดรูว์กาฟิลด์หลอกเราหงายท้องเลย ไม่รู้ล่ะคนอื่นหงายไม่หงายไม่รู้แต่ผมมาหงายท้อง ผมพยายามจะบอกกับทุกคนว่าไม่หรอกไม่น่ามาหรอกมั้งเดี๋ยวก็ผิดหวังกันเปล่าๆเขาเคยพูดกระทั่งว่า ผมไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังครับ แบบนั้นเลยนะ ซึ่งอันนี้น่าสนใจ หนึ่งในคนที่ตามตื้อแอนดรูว์กาฟิลด์ตลอดเวลานะครับ เพื่อถามว่าแอนดรูตกลงอยู่ไปเล่น Spider-Man No Way Home จริงๆ ใช่ไหมแอนดรูว์กาฟิลด์บอกว่าคนที่ทำแบบนั้นตลอดเวลาเนี่ยคือเอมมาสโตนครับเอมมาสโตนเนี่ยเคยเป็นนางเอกของแอนดรูว์กาฟิลด์ใน Amazing Spider-Man แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ในข่าวครับว่าเขาคบหากันอยู่พักหนึ่งตอนที่เล่น Spider-Man และเล่น Amazing Spider-Man นั่นแหละ แต่ว่าถึงจะเลิกกันไปแต่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ และแอนดรูว์กาฟิลด์บอกว่าระหว่างที่มีข่าวลือออกมาตลอดเวลาเนี่ย คนที่ดูเป็นคนใกล้ตัวมากๆอย่างเอมมาสโตนก็เทคไม่รู้ว่า ไลน์หรือว่า เอส เอ็ม เอส นะครับ หาแกตลอดเวลาครับ ด้วยข้อความทำนองที่ว่าเธอเล่นสไปเดอร์แมนกับเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ยทำนองนี้ครับแอนดรูว์กาฟิลด์แกบอกตลอดนะครับว่าแกไม่ได้เป็นคนอยากโกหกครับ แกเป็นคนโกหกไม่เก่ง แกบอกว่าณเวลานั้นเนี่ยแกตอบเอมมาสโตนด้วยการใช้คำว่า I don't know what you are talking about ฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดถึงอะไรนะ ซึ่งหลังจากหนังฉายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเอมมาสโตนเองก็ซื้อตั๋วไปดู Spider-Man No Way Home เช่นเดียวกัน แล้วทั้งคู่ก็ได้คุยกันครับเอมมาสโตนกับแอนดรูว์กาฟิลก็ได้คุยกันแอนดรูว์กาฟิลก็เอามาเล่าให้กับนักข่าวฟังต่อว่า ใช่ หลังจากผมพยายามโกหกเอมมาสโตนผ่านทาง text message ไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเนี่ย หลังจากนั้นเอมมาสโตนก็ไปดู Spider-Man แล้วเธอก็เท็กซ์มาหาผมอีกครั้งหนึ่ง เธอบอกว่าตอนเธอดูหนังอะ แล้วเกิดสิ่งนั้นขึ้นอะเธออุทานในใจว่า you are a jerk <laughs> ไอ้เบือกเอ้ยโกหกฉันได้ยังไงเนี่ย อารมณ์นี้มันคล้ายๆกับอารมณ์ตอน Star Wars ครับ Empire Strikes Back ใครเป็นแฟน Star Wars จะจำได้ครับว่า Empire Strikes Back เนี่ยเป็นภาคแรกที่มีการเฉลยว่า Luke I am your father No ฉากนั้นสำคัญมาก ซึ่งเราก็รู้ครับว่าเขามีการปิดความลับกัน นักแสดงที่อยู่ในชุดดาร์ธเวเดอร์ไม่ได้พูด dialogue นี้ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนอกจากมาร์คแฮมิล เจมส์เออร์โจนส์แล้วก็จอร์จลูคัส แต่ อารมณ์เหมือนกันเลยครับ จังหวะที่เขาดูรอบสื่อกันอยู่ แฮร์ริสันฟอร์ดนั่ง มาร์คแฮมิลนั่ง แฮร์ริสันฟอร์ดหันไปบอกมาร์คแฮมิลครับว่า you didn't tell me kid <laughs> เหมือนกันฮะ เหมือนกัน การเก็บความลับของนักแสดงในหนังบล็อกบัสเตอร์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ สุดท้ายครับประเด็นนี้น่าสนใจและเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันอยู่ครับ เรื่องแล้วสไปเดอร์แมนสามคนมีโอกาสไปต่อแค่ไหนใน Marvel Cinematic Universe อันนี้น่าสนใจ เพราะว่า แหมเราดูเราก็รู้เนาะว่าการเอาแอนดรูว์กาฟิลกับโทบี้แม็กไกวร์กลับมา Marvel เขาไม่ได้จริงจังกับเรื่องนี้ขนาดนั้น เขาเอากลับมาเป็นสีสันของภาคนี้ แล้วการกลับมาก็ทำหน้าที่สีสันได้อย่างเต็มที่แล้วครับ ผมว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเออถ้าจะพูดพล็อตนี้นะ ถ้าจะพูดพล็อตว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ของทอมฮอลแลนด์ก่อเหตุบางอย่างทำให้ multiverse มีปัญหา ตัวร้ายจากภาคอื่นๆ ข้ามมาที่ universe นี้ แล้วสไปเดอร์แมนจากภาคอื่นๆ อีก สองตัวก็ตามมาช่วย ไอเดียนี้ไม่ยากครับพูดตามตรง ไม่ยากคิดง่ายจะตาย แค่คิดก็รู้สึกว่า โอ้โหโคตรเจ๋งเลย แต่จะทำให้มันออกมาเจ๋งอย่างที่ไอเดียมันเป็นเนี่ยในรายละเอียดนะ ว่าเขามาทำอะไรด้วยความรู้สึกแบบไหน แล้วเขามาเจอกันจะคุยกันแบบไหน แล้วจะต้องเผชิญกับภารกิจยังไงทำงานร่วมกันยังไงอะไรแบบเนี้ยมันยากครับ แต่สิ่งที่ Marvel Studio ทำมาได้นะวันนี้เนี่ยก็คือ การทำเรื่องของ Spider-Man สาม คนออกมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับ ยิ่งไปกว่านั้นพอหนังฉายจบเนี่ย โอ้ต้องบอกว่าโทบี้แม็กไกวร์ประมาณหนึ่งครับ แต่คนอำเยอะมากเลยว่า โอ้โห คนสนใจแอนดรูว์กาฟิลมากกว่าทอมฮอลแลนด์อีกนะตอนเนี้ย แอนดรูว์กาฟิลให้สัมภาษณ์ตลอดเวลาครับ จนมีการทำมีมออกมาล้อเลียนเรื่องนี้เต็มไปหมดเลย แล้วอย่างที่เรารู้ครับว่า Marvel Studio เองก็เป็นเจ้าแห่งการปรับตัวอยู่แล้วครับ เขาปรับตัวตลอดเวลาเขาไม่มีการ fix หรอกครับว่าแบบนี้แล้วฉันจะต้องเดินตามไม้บรรทัดนี้ไปตราบชั่วฟ้าดินสลายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เขาปรับได้ตลอดเวลาครับ อะไรเป็นที่นิยมขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าอันนี้มันฮิตแฟนๆก็อยากดูเราทำอันนี้ดีกว่าไหมเขาสามารถทำได้ครับ ดังนั้นแล้วถ้าภาพ Spider-Man สาม คนเป็นสิ่งที่โอ้แฟนๆฮือฮาไม่พอ แฟนๆอยากเห็นต่อมากๆเนี่ย มันก็เลยมีข่าวหลุดออกมาครับว่า หรือจะมี Amazing Spider-Man สี่ หรือจะมี Spider-Man ห้า หรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยครับ ณวันนี้เขาก็เลยสัมภาษณ์แอนดรูว์กาฟิลอีกรอบหนึ่ง ถามว่าถ้ากลับมาสามคนอีกเนี่ย เอาไหม หรือว่าแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเฝือแล้วมันจะหมดเสน่ห์ไอสิ่งที่ทำมากลายเป็นจืดเลยนะ แอนดรูว์กาฟิลบอกว่าเอาจริงๆ ถ้าถามผมคนเดียวนะครับ ไม่ถามคนอื่นนะ ไม่นึกถึงเรื่อง production นึกถึงเรื่องความยากง่ายอะไรนะ ผมอยากกลับไปทำงานกับทอมฮอลแลนด์แล้วก็โทบี้แม็กไกวร์อีกรอบนึง เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ครับว่าแอนดรูว์กาฟิลมองว่าพลังสไปเดอร์แมนสามคนเนี่ยแหมมันมันอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนกับ Three Spider-Man Brother อย่างนั้นนะครับ แกบอกว่ามันทรงพลังมากครับ มันยิ่งใหญ่มันแบบ แกใช้คำนี้ในการให้สัมภาษณ์ แกบอกว่าการที่มีพลังสามพี่น้องสไปเดอร์แมนอยู่ร่วมกันเนี่ย มันช่างเป็นสิ่งที่จุยซี่เหลือเกิน ดังนั้นแล้วถ้าถามตัวแกนะฮะแอนดรูว์กาฟิลอะกลับมาเล่นไหม แก say yes แน่นอนครับ แกบอกว่าประตูบานนี้เปิดรออยู่ ถ้าสตูดิโอสนใจผมก็พร้อมจะพิจารณาเรื่องนี้ครับ นั่นคือเรื่องราวเท่าที่น่าสนใจนะฮะ จริงๆ มันมีอื่นๆอีกมากมายครับ ที่เกี่ยวกับแอนดรูว์กาฟิลแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงสไปเดอร์แมนสืบเนื่องมาจาก Spider-Man No Way Home นะครับ แต่ว่าเอาไว้แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป